สวัสดีครับ Anna
นี่ฮาวค่ะ
ครับ
ได้ยินเพลงก็จะรู้ว่าเราอยู่ณที่ อันนี้เป็นที่ใหม่นะคะนักท่องเที่ยวหลายคนยังไม่รู้จัก ได้รางวัล UNESCO Geopark World Heritage เช่นเดียวกันนะคะ สถานที่นี้ชื่อว่า
Binggou Danxia
Binggou ต้าเสีย
UNESCO Geopark ครับ
ค่ะ
ครับ อยู่ในเมืองจางเย่
ใช่แล้วกันซูนะคะ
Gansu ประเทศจีนนะครับ
ก็ห่างจากตัวของจางเย่
ครับ
Geopark ประมาณ 10 กิโลนะคะ เราก็จะเห็นทัศนียภาพที่แตกต่างกันไปค่ะ
ครับ ก็จะมีภูเขาหินหน้าตาแปลกๆ แล้วก็มีคำบรรยายนะฮะ อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยชื่อว่า Stone Wall นะครับ อันเนี้ยมีอายุมามากกว่า100กว่าล้านปีนะครับ ก็ถูก
โดดเด่นเลยเห็นเป็นลักษณะของกำแพงปราสาทใหญ่มากนะคะ
กัดกร่อน ครับ ครับ ค่าเข้าอุทยานนี้ 40 หยวน ค่ารถ 20 หยวนนะครับ
60 หยวนค่ะ
ครับ แล้วเราก็มาเดินกันต่ออีกพักหนึ่งครับ คุณชัดเป็นไงครับ เหนื่อยยังครับ
โอ้แดดร้อนจังเลย
<laughs> ไปครับ
สู้ๆแดดร้อนแต่
สู้ๆนะครับ มายากมาไกลนะครับ
คุ้มค่ะ คุ้มสวยสวย
ครับ
นี
ไปสถานีต่อไปนะครับ
่ ไปต่อค่ะ